สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ อยู่โรงเรียนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วิทยาการคำนวณนะครับ เรื่องสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ ก็คือเรื่อง การประเมินความน่าเชื่อถือนะครับ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ มันเป็นพื้นที่อิสระนะครับที่ทุกคนต่างๆมากมายนะครับ เข้ามาใช้นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อหาข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ ก่อนที่เรา จะนำข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาใช้นะครับ เราจะต้องประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล นะครับ ยิ่งแต่เดี๋ยวนี้ข่าวนะครับมีมากมายนะครับ ส่วนตัวคุณครูผู้สอนเองนะครับ วิธีการที่ครูจะประเมินความน่าเชื่อถือนะครับ คุณครูจะใช้วิธีการ ฟังข่าวจาก ช่องทีวีที่เป็นช่องหลักๆนะครับ ช่องหลักๆก็ประเภท ช่องดิจิตอลทีวีนะครับที่มีทั่วๆไปนะครับช่อง นะครับครูจะ ไม่ค่อยฟังข่าวจาก ข่าวสารจาก YouTube หรือ Facebook นะครับ ส่วนใหญ่จะฟังจากทีวีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพวกนี้เขาจะกลั่นกรองมา หลายระดับ นะครับ เดี๋ยวจะเจอปัญหาเรื่อง Fake News นะครับ อันนี้คำศัพท์ยอดฮิตขึ้นมาในยุคนี้นะครับ วิธีการที่เราจะประเมินความน่าเชื่อถือนะครับ เริ่มต้นจาก การพิจารณาเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะครับ จะพิจารณาอย่างไรนะครับ เราก็มีวิธีการ ดูง่ายๆ เช่นว่าการนำเสนอ นะครับ หรือไม่ก็ ดูจาก ส่วนที่เป็น ส่วนท้ายนะครับ ส่วนท้ายของชื่อเว็บไซต์นะครับ ก็คือ จุด dot นู่น dot นี่นะครับ .go .co .com อะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็สรุปให้มาสั้นๆนะครับ อย่างเช่น .go นะครับ .go เนี่ยจุด go เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ หน่วยงานของรัฐก็คือหน่วยงาน ราชการหน่วยงานต่างๆนะครับ อันนี้มีความน่าเชื่อถือมากนะครับ ต่อไปก็เกี่ยวกับการศึกษานะครับ การศึกษาก็อย่างเช่น .ac นะครับ .edu นะครับ อันนี้ก็มีความน่าเชื่อถือเยอะนะครับ อย่างเช่นโรงเรียนกุนูของเรานะครับ เวลาจะเผยแพร่ข่าวสาร นะครับ เว็บไซต์โรงเรียนกุนูก็ kunu.ac.th นะครับ ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับองค์กรนะครับ องค์กรก็ .or นะครับ อันนี้ก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปก็พวก .co นะครับ corporation .com นะครับไอ้พวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของการค้านะครับ อันนี้ความเชื่อถือ ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ให้พิจารณาดูนะครับ อันสุดท้ายก็ .mi นะครับ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องการทหารนะครับ ก็ นักเรียนจะต้อง พิจารณาดูนะครับ เว็บไซต์ไม่ใช่เปิดมาเห็นอะไรปุ๊บยิ่งแต่สมัยนี้ครับนักเรียนชอบบริโภคข่าวสารจากพวก YouTube พวก TikTok พวกอะไรพวกนี้ ครับนักเรียนก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ หรือเวลาหาข้อมูลมาตอบคำถามนะครับ นักเรียนก็ต้อง ดูสถานที่แหล่งที่มานะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับก็คือเรื่อง ชื่อหรือผู้ให้ข้อมูลนะครับมีการระบุไปไหมว่ามาจาก หน่วยงานใดสถาบันใดนะครับ เดี๋ยวนี้ การแอบอ้างมีเยอะครับมีเยอะมีเยอะมาก นะครับ ต่อไปก็คือการระบุวันที่เผยแพร่นะครับ เวลาได้เรียนค้นหาอะไรจาก Google นะครับ มันจะมีระบุวัน นะครับ ระบุชื่อนะครับ ระบุชื่อเว็บไซต์นะครับ ส่วนใหญ่เราไม่สังเกตนะครับ ส่วนใหญ่เราเปิดมาปุ๊บเจอปั๊บอะไรสนใจเรากดปุ๊บเข้าไปเลยนะครับ เราจะไม่ค่อยสนใจรายละเอียดนะครับ ต่อไปก็ ดูจากแหล่งอ้างอิงนะครับ แหล่งที่มานะครับ บางครั้งเว็บไซต์บางเว็บไซต์นะครับ เอาข้อมูลมาจากอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เอามาแล้วก็เอามาเผยแพร่นะครับ ลักษณะการเผยแพร่นะครับ เราก็ให้เครดิตของแหล่งที่มานะครับ อย่างเช่นเวลานักเรียนนำงานมาส่งคุณครูนะครับ หาข้อมูลมาจากเว็บไซต์นะครับ เขียนแหล่งที่มาแล้วก็ให้เครดิตเข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วข้อมูลที่นำลงมาใช้เพื่อการเรียนนะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ แต่ถ้านักเรียนเอาข้อมูลพวกนี้ไปเป็นการค้า นะครับ อันนั้นจะมีปัญหาทันทีนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายครับ ก็คือ เรื่องการบอกวัตถุประสงค์ในการจัดทำนะครับ อันนี้ก็ นักเรียนก็ต้องสังเกตดูนะครับว่าเว็บไซต์อันนี้จัดทำขึ้นมาเพื่ออะไร อย่างเช่น ใน YouTube Channel ของโรงเรียนนะครับ เราก็บอกเลยเราทำมาเพื่อใช้การเรียนการสอน ใช้เพื่อเด็ก นะครับ เพื่อเด็กนะครับเพราะ ในระดับอายุของนักเรียนโรงเรียนกุนโนก็จะมีตั้งแต่ นะครับ อนุบาลไปถึงป.6 นะครับ ก็ 12 ปีก็ยังถือว่าเป็นเด็กนะครับ อันนี้ก็คือการประเมินความน่าเชื่อถือนะครับของข้อมูล นะครับเวลานักเรียนจะเลือก บริโภคข้อมูลข่าวสารนักเรียนก็ให้สังเกตนิดนึงนะครับสังเกตนิดนึงนะครับยิ่งแต่สมัยนี้ ยิ่งแต่ดูข่าวใน Facebook โอ้ยิ่งง่ายนะครับ เห็นอะไรโพสต์มาแชร์มา ก็เชื่อถืออย่างนั้นเลยอันนี้นักเรียนต้องสังเกตดูด้วยนะครับ สำหรับใบงานนะครับใบงานที่4นะครับก็คือการทำกิจกรรมคอมไซนะครับนักเรียนก็ นะครับใช้แบบเรียนนะครับเปิดดูนะครับแล้วก็ เขียนนะครับ เขียนโจทย์นะครับตามรูปแบบแล้วก็ ลองอ่านดูนะครับข้อความแล้วก็ใช้กาเครื่องหมายถูกผิดนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับอันนี้ก็คงไม่ยากนะครับสำหรับนักเรียนครูคิดว่าไม่ยากนะครับไม่ยากในการทำใบงานแต่ว่าการที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย นะครับมันก็จะมีอยู่2อย่างนะครับใช้เป็นนะครับไอ้คำว่าใช้เป็นเนี่ย นะครับใช้ได้คำว่าใช้ได้เนี่ยใช้ได้ทุกคนนะครับเข้าเป็น กดได้ค้นหาได้นะครับแต่คำว่าใช้เป็นคือใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับใช้ให้มัน เป็นไปตามกระบวนการนะครับ ที่มันควรจะเป็นนะครับคือใช้ให้มันเกิดประโยชน์ นะครับแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับไม่ ละเมิดสิทธิผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้เป็นนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ครูว่านักเรียนใช้ได้ทุกคนนะครับ ก็ ละสายตาจากโทรศัพท์บ้างนะครับก็ นะครับวิธีการบริหารสายตานะครับเวลาเราดู หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือดูจอ โทรศัพท์นานๆนะครับ ละสายตาแล้วก็มองไป ที่โล่งๆไกลๆนะครับมองหาพื้นที่สีเขียวนะครับมันจะช่วยถนอมสายตาของเราได้ นะครับ อันนี้ก็เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เรื่องการประเมินความน่าเชื่อถือก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ขอได้เรียนให้นักเรียนมีความสุขในการทำงานนะครับ สวัสดีครับ